ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Vsayhi Academy รายการที่จะเป็นเพื่อนซีนอกห้องเรียนให้กับคุณ และกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับศูนย์นะครับซึ่งรับหน้าที่ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แล้วนี้ครับเราอยู่กันในบทที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ชื่อเรื่องว่าปริมาตรและพื้นที่ผิวของรูปเรขาคณิตสามมิติ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ รบกวนทุกคนเลยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และก็กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราหน่อย และถ้าเกิดทุกคนพร้อมมาแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเนื้อหาบทที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ทุกคนครับ ชื่อเรื่องว่าปริมาตรและพื้นที่ผิวของรูปเรขาคณิตสามมิติ โดยเนื้อหาในบทนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าปริมาตรกับพื้นที่ผิวนะครับ ของรูปเรขาคณิตสามมิติในรูปต่างๆนะครับ เราจะมีวิธีการหาวิธีการใช้นะครับ และก็มีแนวโจทย์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมมาแล้ว เรามาเริ่มดูกันก่อนที่สารบัญนะครับ ไปเลยครับ สำหรับเนื้อหาในบทนี้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมดเนี่ยห้าหัวข้อย่อยนะครับ หัวข้อแรกครับ มีชื่อเรื่องว่าปริมาตรและพื้นที่ผิวนะครับ ของปริซึมนั่นเองอ่ะตัวนี้นะครับ เราเรียกเป็นปริซึมเนาะ จากนั้นครับ หัวข้อย่อยที่สองนะครับ ชื่อเรื่องว่าปริมาตรและพื้นที่ผิวของทรงกระบอกนะครับ ถัดไปก็จะเป็นการหาปริมาตรกับพื้นที่ผิวของพีระมิด การหาปริมาตรกับพื้นที่ผิวของกรวย แล้วก็ปิดท้ายนะครับ ด้วยการหาปริมาตรและพื้นที่ผิวของทรงกลมนั่นเอง โดยตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของปริซึมนะครับ ตัวของทรงกระบอกนะ พีระมิดนะครับ กรวยนะครับ หรือว่าทรงกลมนะครับ ทั้งหมดตรงนี้ครับ เราจะเรียกว่าเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติ ซึ่งเดี๋ยวเราอะครับจะมาหากันว่าปริมาตรนะครับ และก็พื้นที่ผิวเนี่ยหายังไง ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้ว มาเริ่มไปพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเนื้อหาหัวข้อที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ ชื่อเรื่องว่าปริมาตรและพื้นที่ผิวของปริซึมอ่าในหัวข้อนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าปริซึมของเราเนี่ยครับ มีวิธีการหาปริมาตรยังไงนะครับ แล้วก็หาพื้นที่ยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของปริมาตรกับพื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่จะขอแนะนำนะครับ ให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับปริซึมกันก่อน ว่าตอนนี้ครับ ไอสิ่งที่เราเรียกกันนะครับว่าเป็นปริซึมเนี่ยครับ แท้จริงแล้วครับ คืออะไรกันแน่ หลักการของเรานะครับ ยังคงง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่ายังไงครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะครับ เรามาพิจารณาคำว่าปริซึมอ่าคำนี้นะครับ ปริซึมเนี่ยครับ เราจะหมายถึงรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับ ที่มีฐานทั้งสองนะครับ เป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ เอาคำนี้ก่อนนะครับ หรือก็คือว่าตอนนี้เกิดว่าเรามาสังเกตนะครับ ไอ้ส่วนที่ส่วนแรงเงาไว้เป็นสีฟ้าๆนะครับ แบบนี้ครับ เราจะเรียกว่าเป็นฐานนั่นเองนะครับ อ่า ตรงส่วนนี้เราเรียกเป็นฐานนะ เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับมาทุกมองเห็นฐานเนาะฐานนะครับหรือว่าหน้าตัดก็ได้นะครับคือคำเดียวกันโอเคนะครับ จากนั้นครับด้านนะฮะจะไปอยู่ในระนาบที่ขนานกัน และด้านข้างทุกด้านครับจะเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับด้านขนาน เช่นตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าเรานะครับมาดูปริซึมรูปแบบแรกนะครับแบบนี้เนี่ยเราเรียกเป็นปริซึมตรง นะครับ ถัดไปครับอีกรูปหนึ่งครับเป็นรูปทางขวานะครับเราเรียกเป็นปริซึมเอียงนะครับซึ่งจากตะกี้เนี่ยครับเราได้คุยไปแล้วนะครับว่าโอเคมันต้องมีฐานใช่ไหมครับถูกไหมฮะทั้งสองฐานเนาะเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับเช่นอย่างนี้ครับอันนี้กับอันนี้นะครับก็จะเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ อันนี้กับอันนี้ครับก็จะเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการอีก จากนั้นครับจากนั้นนะครับก็คือว่าด้านข้างนะครับทุกด้านนะฮะด้านข้างส่วนแรงเงาเป็นสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ โอเคด้านข้างทุกด้านนะครับจะอยู่ในระนาบที่ต้องขนานกันโอเคไหมครับอ่ะตอนนี้นะฮะทุกอันนะครับขนานกันนะ และนอกจากนั้นครับด้านข้างทุกด้านนะครับก็ต้องเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับด้านขนานด้วยเห็นไหมครับถ้าเรามาดูเนี่ยครับตรงนี้เราเห็นด้านข้างไหมครับอาส่วนเขียวไว้ตรงนี้เนาะ อันนี้นะครับเรียกว่าด้านข้าง อย่างรูปนี้ครับด้านข้างของเราเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมถูกต้องไหมครับใช่ไหมใช่ไหมครับก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองเนาะโอเคนะเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเรามาดูด้านนี้บ้างนะครับด้านนี้ก็เรียกเป็นรูปอะไรครับก็รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเหมือนกันโอเคนะครับอ่ะถัดมาครับถ้าเกิดว่าเราไปดูตัวปริซึมเอียงบ้างครับมาลองจินตนาการหน่อยครับว่าปริซึมตรงปริซึมเอียงนะครับความแตกต่างคืออะไร อันดับแรกเลยครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยครับไปดูนะครับมุมนะฮะมุมที่เกิดขึ้นนะครับจากการที่ด้านข้างนะครับ มาทำมุมกับฐานเนาะอาจากทั้งสองรูปนะครับพอจะเห็นไหมครับตรงบริเวณตรงนี้นะครับของทั้งสองรูป ถ้าเกิดเป็นปริซึมตรงนะครับเราจะเห็นนะครับว่าตอนนะครับบริเวณที่เป็นด้านข้างนะครับจะต้องเป็นไงครับจะต้องตั้งฉากถูกไหมครับกับฐานเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นปริซึมเอียงครับตอนนี้ครับบริเวณที่เป็นด้านข้างนะครับไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมาตั้งฉากกับฐานก็ได้หรือจริงๆก็คือว่ามันต้องตั้งฉากเลยนะแต่มันจะไม่ต้องไปตั้งฉากนะครับกับเส้นภายนอกหนึ่งเส้นแบบนี้โอเคนะครับว่าง่ายๆก็คือว่าตอนนี้ครับเราจะได้ว่านะครับนะสันหรือขอบนะครับที่เราเรียกว่าเป็นบริเวณด้านข้างของปริซึมเนี่ยครับเออถ้าเกิดเป็นปริซึมเอียงครับสันหรือขอบเนี่ยจะไม่ตั้งฉากกับฐานแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นปริซึมตรงครับตอนนี้ครับสันหรือขอบเนี่ยจะเป็นไงครับจะตั้งฉากกับฐานนั่นเอง อันนี้ครับเพื่อนครับเราก็จะเรียกนะครับว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าปริซึมนั่นเองนะครับนะโอเคนะครับ จากนั้นครับเป็นตัวสุดท้ายเลยครับก็คือความสูงนะครับความสูงปริซึมเนาะความสูงเนี่ยว่าง่ายๆครับจริงๆก็ไม่ได้ยากยากนะครับดูจากรูปก็น่าจะพอรู้นะว่าง่ายๆครับก็คือว่าเป็นความยาวนะครับของสันหรือขอบนะครับด้านข้างของปริซึมนั่นเอง และตัวนี้ครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของปริซึมจากนั้นเดี๋ยวเราจะดูกันต่อนะครับว่าปริมาตรกับพื้นที่ของรูปแบบนี้ครับมันหายังไงถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปดูกันต่อเลยนะครับ ต่อมาครับตอนนี้เราอยู่กันที่ข้อควรรู้นะครับเกี่ยวกับปริซึมต่อเนื่องจากหน้าที่แล้วนะครับณตอนนี้ครับเราจะบอกว่าเวลาที่เราอะครับจะไปเรียกชื่อของปริซึมนะครับเราจะเรียกชื่อตามฐานนะครับหรือว่าที่เราเนี่ยเรียกว่าเป็นหน้าตัดเนี่ยของปริซึมนั้นๆยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเราเห็นรูปตรงนี้ปุ๊บเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าฐานของเขาเป็นรูปอะไรครับฐานเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมจริงไหมครับเราก็จะเรียกแบบนี้ครับว่าเป็นปริซึมสามเหลี่ยมนั่นเองหรืออย่างรูปนี้ครับเราเห็นไหมครับฐานเป็นรูปอะไรครับฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจริงไหมเราก็จะเรียกว่าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับอ่ะอย่างรูปนี้ครับเราเห็นใช่ไหมครับว่าฐานเนี่ยเป็นรูปห้าเหลี่ยมก็เรียกว่าเป็นปริซึมห้าเหลี่ยมเนาะและอันถัดไปครับเป็นสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเห็นอย่างเงี้ยครับนะก็เห็นว่าฐานนะครับเป็นรูปหกเหลี่ยมจริงไหมเราก็จะเรียกนะครับว่าเป็นปริซึมหกเหลี่ยมซึ่งว่าตามตรงครับจริงๆเนี่ยปริซึมที่เรารู้จักกันนะครับจริงๆแล้วสามารถจะเป็นรูปหลายเหลี่ยมได้มากกว่านี้นะครับสามารถที่จะมีฐานนะครับเป็นเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมสิบเหลี่ยมไปเรื่อยๆได้เลยโอเคนะครับอ่าถึงหน้านี้เนี่ยก็คิดว่าทุกคนนะครับน่าจะพอรู้จักนะครับกับวิธีการเรียกชื่อปริซึมทุกอันเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดเราพร้อมแล้วไปดูเรื่องการหาปริมาตรกันดีกว่าครับตอนนี้เราอยู่กันที่เรื่องของการหาปริมาตรนะครับของปริซึมนั่นเองนะครับนะเอามาดูหลักการกันครับหลักการเนี่ยว่าตามตรงครับไม่ค่อยจะยากนะครับเราบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอะครับอยากได้ปริมาตรนะครับของปริซึมให้เราเนี่ยครับไปนำพื้นที่ฐานนะครับก็คือต้องรู้ก่อนว่าฐานเนี่ยเป็นรูปอะไรโอเคนะครับจากนั้นไปหาพื้นที่ของฐานมาให้ได้ครับแล้วค่อยนำไปคูณนะครับกับความสูงเนี่ยของปริซึมนั่นเองยกตัวอย่างให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับนะตอนนี้เราอยู่กันที่ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งเนี่ยครับถามว่าปริมาตรของปริซึมนะครับอาถามปริมาตรของปริซึมเนาะเป็นปริซึมนะครับที่มีฐานเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับถามว่าปริมาตรของปริซึมสามเหลี่ยมนะครับเท่าที่เราเห็นอยู่เลยตอนนี้นะครับมีค่าเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่โอเคนะครับก่อนอื่นครับสำหรับปริซึมรูปนี้นะครับเราต้องรู้ก่อนว่าแล้วฐานนะครับบริเวณฐานที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยจะหาพื้นที่ยังไงนะครับอ่าณตอนนี้ครับสมมติจะลองมาเน้นก่อนนะครับว่าโอเคตอนนี้นะปัญหาของเราจริงๆนะครับก็คือหาให้เจอก่อนได้ไหมว่าตัวฐานที่เป็นสามเหลี่ยมของเราเนี่ยครับพื้นที่เป็นยังไงนะครับอ่าได้ก็ซุนจะเริ่มนะครับซุนจะขอเริ่มประมาณนี้นะครับอ่าลองเริ่มกันดูนะครับก่อนอื่นเขาบอกเลยว่าอันดับแรกครับนะให้เราเนี่ยพิจารณานะครับเขียนตามนี้เลยนะให้เราพิจารณานะครับฐานกันก่อนครับว่าฐานเนี่ยมีพื้นที่เป็นยังไงโอเคนะครับซึ่งณตอนนี้ครับทุกคนเห็นตรงกันนะครับว่าพื้นที่ของเราเนี่ยครับที่ฐานเนาะอ่าฐานของเรามีลักษณะนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองโอเคนะครับถ้าเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมครับวิธีการหาพื้นที่เนี่ยเอาจริงๆคือหาไม่ยากจริงไหมนะครับถูกไหมถูกไหมครับแต่ก่อนอื่นนะครับอยากให้ทุกคนรู้ก่อนนะครับว่าตอนนี้ที่เราเห็นตัวนี้ครับนะคือสามเหลี่ยมที่มีฐานเนี่ยยาวหกแต่เรายังไม่รู้ความสูงจริงไหมครับแต่เราเนี่ยดันไปรู้นะครับนะความยาวด้านข้างๆนะครับ อ่ารู้ว่าตรงนี้เนี่ยยาวห้า วิธีการที่เราต้องหาครับต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราต้องหาให้เจอนะครับว่าตอนนี้ความสูงก็คือเส้นสีแดงตัวนี้ครับเออมันมีค่าเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้สิ่งที่คนต้องรู้ก็คือว่าถ้าจะหาความสูงบริเวณตรงนี้นะครับอ่าสามเหลี่ยมที่เราเห็นตอนนี้ครับเป็นสามเหลี่ยมมุมอะไรเอ่ย เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากจริงไหมครับใช่ไหมถ้าว่าเราดูแค่ครึ่งขวาเนาะหรือว่าเราดูแค่ครึ่งซ้ายนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะออกมาเรียบร้อยนะครับว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับอันนี้เป็นข้อควรรู้เลยนะครับข้อควรรู้อันดับแรกของเราเนี่ยก็คือว่าตอนเนี้ยถ้าเราอะครับมีสามเหลี่ยมหนึ่งรูปนะครับเราจะได้ว่าตอนนี้ครับฐานนะครับกับสูงเนี่ยจะตั้งฉากกันเสมอ ดังนั้นรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแน่นอน จากนั้นครับถ้าเกิดว่าเราครับรู้แล้วเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับสมมติจะลองมาเล็งนะครับให้มันเล็กกว่านี้นิดนึงนะ อ่ะเล็งรูปแค่นี้ครับเล็งแค่ทางด้านขวาพอ หรือจริงๆเนี่ยเล็งแค่ทางด้านซ้ายพอก็ได้แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เรารู้ความยาวด้านนี้นะครับสมมติก็เลยเล็งด้านขวานะเป้าหมายเราเนี่ยครับคืออยากหาบริเวณตรงนี้นะครับซุนจะขอกำหนดก่อนละกันให้ตรงนี้ครับเป็นปริมาณที่ชื่อว่าเป็นตัวแปร x ก็ได้ครับ อ่าเป็น x หรือเป็น y ก็ได้นะครับโอเคนะครับ จากนั้นครับบริเวณตรงนี้ครับเป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหม เป็นครึ่งหนึ่งนะครับของความยาวทั้งหมดที่เราเห็นเนาะ ตอนนี้ครับฐานเราเนี่ยครับเขายาวเท่ากับหกจริงไหมครับดังนั้นครึ่งหนึ่งก็ต้องยาวเท่าไหร่ครับ ยาวเท่ากับสามจริงไหมโอเคนะครับเราเห็นนะครับว่าตอนนี้สามเหลี่ยมของเราเป็นยังไงครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านหนึ่งนะครับยาวสามด้านตรงข้ามมุมฉากยาวห้า ซึ่งตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าเราอยากหา x นะครับวิธีการหา x เนี่ยไม่ยากเลยถูกต้องไหมครับนะสมก็ใช้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนะครับจะได้ว่าห้ายกกำลังสองนะ จะต้องเท่ากันนะครับกับการเอา x ยกกำลังสอง แล้วก็บวกกับสามเนี่ยยกกำลังสองนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าเราไปแก้สมการมานะครับเราจะหาค่า x ได้เนาะ เราจะได้ x ของเราครับออกมาเนี่ยมีความยาวเท่ากับสี่นะครับอ่าสี่ตัวนี้คือสี่หน่วยนั่นเอง โอเคเราได้ความยาวส่วนของ x มาเรียบร้อยดังนั้นการหาพื้นที่ของฐานเนี่ยหาได้เรียบร้อยจริงไหมครับ งั้นขั้นตอนถัดไปครับเราก็ไม่ต้องพิจารณาฐานนะครับฐานของเราคือเรียบร้อยแล้วนะอันนี้หาพื้นที่แล้วนะครับ เราก็มาพิจารณานะครับปริมาตรต่อเลย อ่าสมมติเขียนนะครับเดี๋ยวเราจะมาพิจารณานะครับ ปริมาตรกัน นะ ก่อนหนึ่งครับก็เริ่มเลยครับว่าปริมาตรนะครับตัวนี้อ่ะปริมาตรนะฮะ จะต้องเท่ากับใช่ไหมพื้นที่ฐานเนาะพื้นที่ฐานของเราครับเป็นสามเหลี่ยมนะก็หนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับคูณกับความยาวของฐานใช่ปะฐานอันนี้นะครับกับพื้นที่ฐานตัวนี้ไม่เหมือนกันจริงปะถ้าเกิดว่าตอนนี้เราพูดถึงปริซึมทั้งหมดครับฐานในนี้ของเราเนี่ยคือพื้นที่ฐานโอเคไหมครับแต่ถ้าเกิดตอนนี้ครับเรามาพูดถึงแค่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับเราจะเรียกความยาวตรงนี้เขาว่าเป็นความยาวของฐานนั่นเองนะครับสูตรตรงนี้ของเราเนี่ยเราต้องใช้พื้นที่ฐานซึ่งพื้นที่ฐานของสามเหลี่ยมเนี่ยก็คือหนึ่งส่วนสองคูณกับความยาวฐานสามเหลี่ยมจริงไหม คูณหกนะครับ คูณกับสูงนี่คือตัว x ที่เราเพิ่งหามานะครับ ก็คือเลขสี่ แล้วค่อยคูณกับความสูงของเอ่อของปริซึมนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับปริซึมของเราเนี่ยทุกคนเห็นนะครับ ความสูงทั้งหมดคือกี่หน่วยครับ ก็คือเจ็ดหน่วยจริงไหมครับนะ ก็คูณเจ็ดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นครับคิดเลขตรงนี้มาให้เรียบร้อยนะครับ คิดได้เรียบร้อยนะ เราจะออกมาเรียบร้อยนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงครับ ถ้าเราเอาสองกับสี่นะครับอ่ะสี่หารสองได้จริงไหมครับศูนย์หารนะครับ เรียบร้อยนะสี่หารสองออกมาเป็นเลขสองนะครับหกคูณสองเนี่ยเป็นสิบสองนะครับสิบสองคูณเจ็ดได้แปดสิบสี่นั่นเองเนาะ ก็จะเรียบร้อยครับว่าปริมาตรเท่ากับแปดสิบสี่นะครับอ่ะลูกบาศก์เนี่ยขอย่อเป็นรอบอนะครับ แล้วก็หน่วย อันนี้ก็คือเรียบร้อยครับ เราสามารถหาได้แล้วว่าปริซึมสามเหลี่ยมนี้ของเราครับ มีปริมาตรเท่ากับแปดสิบสี่ลูกบาศก์หน่วย ก็จบไปเรียบร้อยสำหรับตัวอย่างที่หนึ่งผ่านไปนะครับ ต่อมาครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเรื่องของพื้นที่ผิวของปริซึมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนนี้ครับ หลังจากที่เราหาปริมาตรกันเป็นแล้วว่าปริซึมเนี่ยหาปริมาตรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าแล้วตอนนี้ครับ ถ้าเป็นพื้นที่ผิวนะครับ จะหายังไงบ้างนะครับ หลักการของเราครับ เราบอกว่าพื้นที่ผิวของปริซึมนะครับ สามารถหาได้นะครับ จากการหาพื้นที่ครับ อ่ะ อันนี้ขอเปลี่ยนสีชมพูแล้วกันนะ หาพื้นที่นะครับ ด้านข้าง แล้วก็พื้นที่ฐานทั้งสองนะครับ รวมกัน อันนี้มันจะดูแบบกว้างๆนิดหนึ่ง ซึ่งจริงๆไม่ได้มีอะไรมากครับ คือการหาพื้นที่ของแต่ละด้านนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ครับ เรามีตัวอย่างที่สองของเราเนาะ เขาถามว่าพื้นที่ผิวนะ มาต้องการหาพื้นที่ผิวนะครับ ของปริซึมดังรูป ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูตอนนี้เนี่ยครับ เราเลือกเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ เพราะมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ ถามว่าตอนนี้ครับ มีพื้นที่ผิวทั้งหมดเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งตรงส่วนนี้ครับ ส่วนจะต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเวลาเรามาดูพื้นที่เนี่ยครับ มันจะดูยากนิดนึงนะครับ เราจะต้องทำการคลี่นะครับ ใช้ว่าคลี่แล้วกันเนาะ คลี่นะครับ ไอ้รูปตัวนี้ครับออกมา โอเคนะครับ ในตอนนี้ซุกก็ลองมาคลี่นะครับ ให้มันเป็นรูปง่ายๆ เหมือนที่ทุกคนพอจะเข้าใจได้แล้วกันนะ อ่ะ สมมติอันนี้ครับ สมมติเป็นภาพคลี่นะครับ เอออันนี้จะไม่ค่อยสวยนิดนึงนะครับ อาจจะประหลาดๆนิดหน่อย ลองดูหน่อยแล้วกันนะครับ ลองดูหน่อยนะ สมมติตอนนี้ส่วนคลี่มาครับ มันเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมจริงไหมอ่ะ หน้าตาก็น่าจะได้มาประมาณนี้มั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขอปรับให้มันดูสมจริงเล็กน้อยนะครับนะ อาจจะได้สักราวๆ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอย่อเล็กน้อยฮะ ขอย่อเล็กน้อยนะครับนะ Meb อ่ะคิดว่าจริงๆมันควรต้องหน้าตาประมาณนี้ปะอ่ะลองลองอันนี้อันนี้ลองเล่นๆนะเล่นๆนะภาพอาจจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะครับไม่ว่ากันเนาะโอเคสมมติได้แบบนี้ออกมาเรียบร้อยนะครับนะถามว่าตอนนี้ครับสิ่งที่เราสนใจจริงๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับสิ่งที่เราสนใจจริงนะตอนนี้เลยครับก็คือว่าเออแต่ละด้านนะครับความยาวไปเท่าไหร่ซึ่งบอกนะครับรูปตัวนี้อาจจะไม่ได้สัดส่วนเท่าไหร่นะครับคือถ้าอยากให้ได้สัดส่วนได้ไหมจริงๆก็ได้เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะฮะมันน่าจะต้องประมาณนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะต้องขยับขึ้นนิดนึง เดี๋ยวนะพวกนี้อ่ะประมาณนี้ อันนี้ก็ต้องประมาณนี้ครับอ่ะเรียบร้อยอันนี้คือคิดว่าได้สัดส่วนละใกล้เคียงแบบสัดส่วนที่อยากได้สุดๆแล้วครับหน้าตาประมาณนี้นะครับอ่ะมาลองดูกันนะครับว่าเราจะใส่ความยาวแต่ละด้านเนี่ยยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เห็นตรงนี้ไหมครับนะอันนี้สามอันนี้ห้าจริงปะนะครับก็คือพื้นที่สักบริเวณตรงหนึ่งแล้วกันอันไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เราเนาะในที่สุดก็ขอซุยๆได้ไหมครับซุยๆนะฮะให้สักตรงนี้นะครับยาวนะครับเท่ากับสามหน่วย นะอันนี้ยาวเท่ากับห้าหน่วย ได้ไหมครับสามคือความยาวด้านนี้ให้ความยาวด้านนี้นะครับมันอาจจะไม่ค่อยสมจริงแต่ไม่ว่ากันนะครับจากนั้นครับมองเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดตรงนี้ยาวสามครับนะไอ้ตัวนี้คือฝาด้านบนของเราจริงปะ ด้านนี้ต้องสูงเท่าไหร่ครับ สูงสี่ จริงไหม ได้ไหมครับโอเคนะจากนั้นครับตรงนี้มองเห็นไหมครับความยาวนี้คือห้าจริงปะ แต่ก็ว่าเราครับมาดูพื้นที่ด้านหลังตรงนี้ครับตรงนี้ใช่ไหมฮะอ่ะก็คือตรงนี้สูงห้าแล้วก็กว้างเท่าไหร่ครับกว้างสี่เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็กว้างสี่ด้วย อ่ะพอจะตามทันไหมครับหน้าตาเหตุการณ์จริงก็จะประมาณนี้เนาะ คล้ายๆกันครับถ้าเกิดว่าเราไปดูรูปด้านขวาครับตรงนี้เนี่ยก็จะต้องยาวห้านะครับอันนี้ก็จะยาวสี่เช่นเดียวกัน โอเคไหมครับถ้าดูรูปตรงนี้ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันคืออีกฝั่งหนึ่งของรูปนี้นะครับถ้าเกิดพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดใช่ไหมฮะนะอันนี้ยาวสามนะครับนี่สูงห้า อีกฝั่งก็ต้องยาวสามสูงห้าด้วยจริงไหมมันก็คือตรงนี้ครับนี่ก็คือสามกับอะไรครับ กับห้านั่นเอง โอเคนะครับด้านล่างก็จะคล้ายกันนะครับตรงนี้ก็จะยาวสามหน่วยเนาะและอันนี้ก็จะยาวสี่หน่วย โอเค อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นครับการหาพื้นที่เอาจริงๆเนี่ยก็จะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับสมมติจะบอกว่าโอเคถ้าเราอยากได้พื้นที่ผิวนะครับจริงๆเนี่ยไม่ยากเลยเนาะให้ทำยังไงครับแน่นอนว่าตอนนี้ถ้าเกิดสมมติมาลองเล็งๆแล้วกันนะสมมติลองเล็งนะฮะให้บริเวณตรงนี้เรียกเป็นบริเวณสีฟ้าใช่ปะกับตรงเนี้ยพื้นที่เท่ากันจริงไหมครับสีฟ้าสองตำแหน่งนี้พื้นที่เท่ากันจริงปะ งั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอาพื้นที่ของทั้งสองตัวมาบวกกันเนี่ยขอเขียนเป็นสองได้ไหมครับ ไปคูณเนาะกับพื้นที่แต่ละตัวนะครับก็คือสามคูณห้า อ่ะตามทันไหมครับ นะสีฟ้าแต่ละอันครับพื้นที่เนี่ยคือกว้างคูณยาวเนาะก็เป็นสามคูณห้านะครับมีสองอันก็เลยเอาสองเข้าไปคูณด้วยง่ายไหมเคลียร์นะอันนี้ง่ายง่ายครับไม่ยากไม่ยากนะครับถัดไปครับอีกสักที่นึงนะครับสมมติตอนนี้ซุนมาสนใจเนาะอ่ะสักบริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับก็คือสี่ใช่ไหมครับห้าอันนี้ก็สี่ ห้าจริงป่ะนะครับมีสองอันใช่ไหมทำเหมือนเดิมเลยครับก็เป็นสองนะครับแล้วก็ไปคูณนะกับอันนี้ก็เป็นสี่คูณห้านั่นเอง อ่ะแบบนี้เรียบร้อยนะครับแล้วสุดท้ายนะครับขอเปลี่ยนสีเหมือนเดิมนะนี่เป็นสีชมพูบ้างก็ได้ครับอันนี้เป็นสามกับสี่เนาะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับเราก็จะไปบวกนะครับอ่ะบวกเข้าไปนะครับกับสองนะคูณกับ สามคูณสี่นะครับแบบนี้นั่นเองซึ่งตัวนี้ครับส่วนใหญ่จะหาคำตอบให้นะครับให้ได้ในบรรทัดถัดไปเลยดังนั้นบรรทัดนี้ไอ้ต้องขอคิดเลขเยอะนิดนึงนะครับสามคูณห้าคูณสองครับอันนี้ลองคิดในใจกันได้นะครับจะออกมาเท่ากับสามสิบนะครับ ถัดไปครับสองนะครับคูณสี่คูณห้านะครับอันนี้จะออกมาเท่ากับสี่สิบ นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยครับสองนะครับคูณสามคูณสี่นะครับอันนี้จะออกมาเท่ากับยี่สิบ สี่นั่นเองทวนบวกกันให้เรียบร้อยครับคำตอบจะออกมาเท่ากับเก้าสิบสี่นะครับหน่วยเป็นตารางหน่วยนะ ก็ตอบเลยครับเรียบร้อยตอบเท่ากับเก้าสิบสี่ตารางขอย่อเป็นตรนะครับแล้วก็เติมหน่วยเข้าไปแบบนี้ อ่าอันนี้ก็จะเรียบร้อยนะครับจบแล้วสำหรับการหาพื้นที่ผิวของปริซึมวิธีการหาไม่ยากนะครับก็คือว่าให้เราเนี่ยไปลองทำภาพคลี่มาก่อนโอเคไหมจริงๆแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าในเรื่องการหาพื้นที่ผิวนะครับของทุกรูปทรงเรขาคณิตสามมิติเลยถ้าเกิดว่าเราครับสามารถจะหาภาพคลี่ของเขามาได้นะครับการหาพื้นที่ก็จะไม่ใช่เรื่องยากแล้วโอเคนะครับอ่างั้นข้อนี้ถือว่าจบเรียบร้อยครับคุณครับเราก็ตอบเป็นเก้าสิบสี่ตารางหน่วย ผ่านเรียบร้อยนะครับ